เขาถามว่า เราทำอาซีมัตหรือที่บ้านคนตาย จุดกำยานได้ไหม พี่น้องฟังให้ดีนะครับ เขาถามว่าเราทำอาซีมัต อาซีมัตก็คือใช้อายัดอัลกุรอานหรือดูอาอะไรเขียนไปในวัตถุสิ่งหนึ่ง และก็ไว้ที่ตัวนะก็เรียกว่าอาซีมัต เขาถามว่าเราทำอาซีมัตหรือเราไม่ได้ทำแต่เกี่ยวกับบ้านคนตาย เขาถามว่าจุดกำยานได้ไหม กำยานนั่นกำยานพี่น้องก็คงจะนึกภาพออกใช่ไหมครับ พอเขาโปรยในไฟที่เขาใส่ในภาชนะเล็กๆมันก็จะมีกลิ่นหอมประมาณนี้ไอ้นั่นแหละเขาเรียกว่ากำยานเขาถามว่าจุดกำยานได้ไหม พี่น้องฟังนะครับจะตอบกรณีบ้านคนตายก่อน ถ้ามายัดนั้นไม่มีกลิ่น พูดบ้านๆก็คือไม่เหม็นนะมายัดไม่มีกลิ่นเหม็น ฮาโรส ที่เราจะจุดกำยานฮาโรสนะครับ นี่ก็เอามุตามัดนะฮาโรส จุดก็ได้ไม่จุดก็ได้ แต่ถ้าเกิดมายัดมีกลิ่น อาจจะเป็นมายัดที่เพิ่งเจอขึ้นอืดลอยมา เป็นต้น หรือด้วยสาเหตุอื่นอะไรก็แล้วแต่มายัดมีกลิ่น นั้นสุนัตจุดกำยาน ไม่ใช่จุดมายัดนะเดี๋ยวเขาจะว่าจุดมายัดแล้วอ่ะจุดกำยานสุนัตจุดกำยานนั่นในกิตับทั่วไปจะบอกเองเลยถามว่าทำไมถึงอุลามะฮุกมสุนัตจุดกำยานตอนที่มายัดมีกลิ่น เพื่อจะได้ดับกลิ่นมายัดถึงไม่ดับทั้งหมดมันก็ทุเลาเข้าใจนะครับมันจะไม่ทำให้เราเนี่ยพองแก้มหรือมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์มากเกินไปนั่นในกิตาบทั่วไปจะฮุกมสุนัตจุดกำยานนี่วิชาการในหลักอะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นะแต่ถ้าคนไม่สังกัดมัซฮับเนี่ยไม่ได้อย่างเดียวไม่รู้อินูอินีไม่ได้อย่างเดียวนั่นแหละ <laughs> ส่วนกรณีการจะทำอาซีมะห์ถามว่าจะจุดกำยานได้ไหมก็เช่นเดียวกันจุดก็ได้ไม่จุดก็ได้จุดกำยานก็ไม่ได้ห้ามไม่จุดก็ไม่เป็นไร บางคนมาอ้างว่าห้ามจุดกำยานตอนที่ทำอาซิมัตอุลามะไม่ได้ห้ามไอคนที่ว่าห้ามจุดนะฮุกกลมของคุณเอง ไม่มีบอกในกีตาว่าเวลาทำอาซิมัตห้ามจุดกำยานไม่มี <laughs> พี่น้องต้องเข้าใจนะครับอาซิมัตนี้คนจะทำอาซิมัตจะต้องคนที่มีบารอกัตนะครับ ถ้าไม่มีบารอกัตมันไม่ได้ผล คุณจะทำด้วยอะไรก็แล้วแต่ ด้วยสิ่งที่ศาสนาไม่ห้ามนะไม่ใช่จะทำอาซิมัตแต่ไปเอาเขี้ยวหมูตันมาทำอันนั้นไม่ได้อันนั้นนัจิสมุกัลลาซอ จะทำอาซิมัต ไปเอากระดูกหมา ไม่ได้แบบนั้น คือเป็นสิ่งที่ศาสนาไม่ห้ามได้ทั้งนั้นแหละ แต่ เราก็อย่าลืมอาเกดะห์เรานะ อาซีมะก็แค่อัสบับหนึ่ง มันเป็นเหมือนตัวยานั่นแหละ ไอ้คนที่ทำให้สำเร็จไม่สำเร็จปกป้องไม่ปกป้องคืออัลลอฮ์ไม่ใช่อาซีมะเมื่อเรากินยาเนี่ย จามชายชายชายทั้งวันกินทิฟฟี่2 เม็ด คนที่จะทำให้หายไม่ใช่ทิฟฟี่คืออัลลอฮ์ แต่ ยาแล้วก็กินไปอย่างนั้นแหละ อาซีมะก็เหมือนกัน พี่น้องครับ คนที่ไม่เรียนรู้ให้เข้าใจให้กระจ่างชัดแต่ละศาสตร์วิชา คือมันจะพูดอะไรสเปะสปะ พอตัวเองไม่เคยได้ยินเพราะไม่เคยเรียนแหละเอาไม่ได้คือไม่ได้อย่างเดียวปัดไม่ได้อย่างเดียว ทางที่หารู้ไหมว่า บนโลกใบนี้วิชาการพิสดารผิดแปลกนึกไม่ถึงจะเป็นไปได้นึกไม่ถึงจะเกิดขึ้นมีมากมายเหลือเกิน นี่คือความจริงนะครับ ซอฮาบะห์นบีคนหนึ่ง ชอบ ท่องอายัดอัลกุรอานพออายัดประทานลงมา ซอฮาบะห์คนอื่นก็ท่องนะ แต่แกนี่ที่หนึ่งแหละ แต่เป็นคนที่ใจอับ ใจอับนะครับไม่ใช่จันอับนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าจันอับแล้วใจอับ ท่องกี่ทีมันจำยากเลย ก็เลยไปหารอซูลุลลอฮ์ยารอซูลุลลอฮ์ผมนี่ชอบจังในการท่องอัลกุรอานอยากจะจำนี่ แต่ไม่รู้ทำไมผมนี่กว่าจะจำนี่ก็จำยาก พอจำสักทีแล้วมันลืมง่ายแล้ว รอซูลุลลอฮ์ก็บอกว่าเพิ่ม กลับไปเพิ่มความพยายามอีก แกก็พยายามอีกนั่นแหละ ก็พยายามท่องพยายามท่องมันก็จำบ้างไม่จำบ้าง บ้านเราเรียกว่าคนสมองไม่ดีอะไรประมาณนั้นแหละ ก็ปรากฏว่าก็อิรอบเดิม กว่าจะจำหลายสิบครั้งต้องทวน จำแล้วแป๊บเดียวลืมแล้วก็ไปหารอซูลุลลอฮ์อีก ทีนี้พอบ่อยๆเข้า รอซูลุลลอฮ์ก็เอาผ้าขาวพาดที่หน้าอกแก รอซูลุลลอฮ์ก็เป่าฟุเข้าไป นั่นใน กีตาบบะฮรุลมาซีก็มีบอกนะ ในซอฮีฮ์ติรมิซีมีบอกเลย ที่รอซูลุลลอฮ์ว่ากลับไปท่องนะ ซึ่งมันเกิดอัศจรรย์มาก กลับไปบ้านพออ่านพอท่องทีเดียวจำเลย อายัดอื่นแล้วท่องทีเดียวจำเลย แล้วก็ไม่ลืมแล้วจำแล้วก็ไม่ลืมแล้ว เห็นไหมครับ นั่นแหละเลยอุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เขาไม่ห้ามหรอกในการทำอาซีมะ แต่ถ้าไปเอาเขี้ยวหมูตันมาทำไอ้นั้นมันไม่ได้ไอ้นั่นเขาห้าม หรือไปยึดอาซีมะได้ทำให้เราดีอย่างนี้ไอ้นั้นมันไม่ได้ถ้าไปยึดอาซีมัตคุณไม่ต้องไปแขวนอาซีมัตไหมคุณชิริกตั้งแต่ต้นแล้ว แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักอัลลอฮ์ <laughs> ต้องเข้าใจอย่างนั้นนะครับ เล่นจะเหมารวมมาพอแขวนอาซีมัตชิริก ก็แสดงว่าเวลาลงเรือใส่เสื้อชูชีพก็ชิริกอ่ะ อย่าใส่นะเสื้อชูชีพมันก็ชิริกนะคนที่จะให้จมไม่ให้จมคืออัลลอฮ์เอาฮาแกกัตมาเป็นอาดัก ทีนี้ปวนหมดเลยฮุกกลม นี่คือความจริงนะครับ